รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นางสาวรุ่งระวี ศรีสองเมือง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพังงู อัตลักษณ์โรงเรียน มารยาทดี มีวินัย วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านพังงู เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เรียนรู้คู่คุณธรรม เพื่อเพิ่มทักษะชีวิต ตามศาสตร์พระราชา โรงเรียนบ้านพังงูปฏิบัติภารกิจหลักในการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ โดยมีการควบคุมคุณภาพตรวจสอบคุณภาพ และประเมินคุณภาพตรงตามความมุ่งหวังของสังคม ทำให้เกิดความมั่นใจในมาตรฐานการบริหารการจัดการศึกษาตามมาตรฐานที่ระบุในหลักสูตร ภายใต้วิถีของประชาธิปไตย โดยนำหลักคารวธรรม ปัญญาธรรม และสามัคคีธรรม ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม เด็กมีความรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย พร้อมทั้งพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน และไม่เสียโอกาสในการเรียนรู้ ควบคู่กับการใช้มาตรการทางสาธารณสุข และมาตรการทางสังคมอย่างเคร่งครัดในโรงเรียน ด้านนวัตกรรมและนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพังงู มีการใช้เทคโนโลยีสื่อ ไอ ซี ที และนวัตกรรมทางการศึกษา Education Administration การบริหารจัดการศึกษาโดยใช้ Google Sites พังงู School at udonthani dot go dot th ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในขอบข่ายภารกิจการบริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา การนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาของโรงเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษามีรูปแบบการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอีกหนึ่งรูปแบบ ที่นักเรียนให้ความสนใจและต้องการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีพัฒนาการสมรรถนะด้านการใช้สื่อเทคโนโลยี และใฝ่เรียนรู้เพิ่มขึ้น ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา โรงเรียนบ้านพังงูได้บริหารจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานดังนี้ หนึ่ง On Air การเรียนผ่าน ดี แอล ที วี สอง On Demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ สาม ออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต และ สี่ On Hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือ แบบฝึกหัด ใบงาน และในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างสื่อการเรียนรู้ที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน รวมถึงระบบการส่งและจัดเก็บผลงานต่างๆ และได้จัดทำแผนการสอนหน้าเดียว ตามตัวชี้วัด รายงานการสอนออนไลน์ การสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม ไลน์ เฟซบุ๊ก การสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom การสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Meet Google Classroom การสร้างข้อสอบออนไลน์ด้วย Google Form ซึ่งโรงเรียนได้ใช้เครื่องมือดิจิทัล ร่วมกับศาสตร์การสอนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดชั้นเรียน เกิดประโยชน์สูงสุดในการเรียนรู้ของผู้เรียน บนพื้นฐานความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ และการเป็นพลเมืองดิจิทัล งานวิชาการถือเป็นหัวใจหลักของโรงเรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมเทคนิควิธีสอนต่างๆ ที่หลากหลาย ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จัดทำคลังข้อสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และสอบ พรี โอ เน็ต ส่งผลให้การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษามาจนถึงปัจจุบัน ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา อาคารสถานที่ อาคารประกอบ โรงเรียนบ้านพะงูมีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้มีโครงการพัฒนาอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะใฝ่รู้ใฝ่เรียนของนักเรียน แต่งตั้งเจ้าหน้าที่แบ่งเขตรับผิดชอบครูนักเรียนร่วมกัน เพื่อบำรุงดูแลและพัฒนาอาคารเรียนอาคารประกอบของสถานศึกษา ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย เหมาะสมพร้อมที่จะใช้ประโยชน์ติดตามและตรวจสอบการใช้อาคารเรียนอาคารประกอบของสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ มีระบบบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม กิจกรรม Garbage to Bring Rich ขยะพารวย ปรับปรุงสนามกีฬาสนามเด็กเล่นให้มีความปลอดภัย พร้อมสรุปประเมินผลและรายงานการใช้อาคารเรียน อาคารประกอบของสถานศึกษา และมีการดำเนินการรักษาความปลอดภัยตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบคอวอร์ด ครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลระดับเหรียญทอง ได้รับรางวัลเข้าร่วมโรงเรียนต้นแบบลูกเสือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้รับรางวัลพัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลภายใต้โครงการขับเคลื่อนพัฒนาการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่ Best Practice ของสถานศึกษา หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ได้รับรางวัลโรงเรียนสุจริต ได้รับรางวัลการแข่งขันกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริตสื่อภาพยนตร์สั้นระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลครูดีศรีหนองหานสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการบริหารจัดการและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาบุคลากร มุ่งส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ ด้านความรู้และประสบการณ์ด้านการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตน ให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ สร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้โดยครูเป็นโค้ช เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นผลให้มีครูที่ได้รับรางวัลครูดีมีนวัตกรรมดังนี้ คุณครูชุติกาญจน์ ศิริธร รับรางวัลครูดีมีนวัตกรรม สื่อนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการเรียนรู้ ประเภทครู การศึกษาปฐมวัย รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ผิวปลายไปตามสายลม ชูช่อหน้าชม ชวนฟ้อนลำทำกิริยา
คุณครูคมสัน จันทะเหลา รับรางวัลครูดีมีนวัตกรรม สื่อนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การจัดการเรียนรู้ ประเภทครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รองชนะเลิศอันดับสอง
เนื้อหาบทเรียน หนึ่ง ระบบประสาท สอง โครงสร้างของระบบประสาท สาม สมองส่วน
คุณครูปาริชาติ แก้วแก่น ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ คุรุชนคนคุณธรรมประเภทครูผู้สอน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โดยเข้ารับการอบรมสัมมนาทางวิชาการและวิชาชีพ เช่น เข้าร่วมอบรมการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการนวัตกรรมทางการเรียนรู้สู่ Best Practice ของสถานศึกษา การประชุมปฏิบัติการการขยายผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซิมโพเซียม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาโรงเรียน และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา สู่การพัฒนานักเรียน ทำให้โรงเรียนบ้านพังงูเกิดการพัฒนาทางด้านความรู้ ทักษะกระบวนการและเจตคติ เป็นที่ยอมรับของชุมชน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กมีความรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย